สวัสดียามเช้าพี่น้อง มากินข้าวงายนำผมเนี่ยมามา เมนูมื้อนี้ครับ ทอดหมูครับ ทอดหมูเนาะ ไฮไลท์อยู่นี่เด้อพริกน้ำปลาแซ่บเป็นแซ่บ มามามา ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ พริกน้ำปลาแล้วก็ต้มจืด ข้าวสวยร้อนๆนี่มามาแซ่บๆนำผมนี่มามาพี่น้องมา มาแซ่บๆนำกันเด้อเช้าๆแซ่บๆสดร้อนๆนี่มามามา อืม แซ่บๆ ต้มจืดหอมห่วยๆเลย หอมพริกไทยเหรอ มาแซ่บๆพี่น้องมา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  บรรยากาศข้างนอกมันนี่ก็มีรถหลายคันอยู่ดอกสองสามสี่ห้าหกคันมารับของมารับมารับมาส่งน้ำมัน อากาศก็ครึ้มครึ้ม เย็นสบายมื้อนี้ ครึ้มครึ้มเหมือนฝนจะตกแหละ แต่ว่าบ่ตกอย่าตกซะดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวมามา แซ่บแซ่บ แซ่บซอบพี่น้องแซ่บแซ่บ เมนูง่ายๆสไตล์รปภครับ พงศธร กินแล้วสิได้กินยากินวาง เคียงคั่ว <laughs> เคียงคั่วเคียงคั่ว เคียงคั่วมาเริ่มเทินทึก ฝันมาปิกนิกเหมือนบ่มาทำงานหางเที่ยก็ได้ มาพี่น้องมา ไฮไลต์อยู่นี่ครับพริกน้ำปลานี่แหละของพากินข้าวแซ่บ อื้อหือ อื้อหือ อืมแซ่บ